สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mewtation นะครับ อยู่กับ บี เอส DBD หนึ่ง สาม นะครับ ชุดนี้เป็นชุดที่ สาม นะครับสำหรับภาค Double Drive ก็คือเป็น deck สีฟ้านั่นเอง รายละเอียดก็คือจะเหมือนก่อนกล่องก่อนหน้าๆเนี้ยนะครับที่เรารีวิวไปก็คือบอกว่ามันจะเป็น deck เนี่ยพร้อมเล่นเนี่ยสี่สิบ ใบนะครับ ซื้อ หนึ่ง ชุดเล่นได้เลย แล้วก็จะมีการ์ดสำหรับเปลี่ยนเนี่ยอีก สิบแปด ใบนะครับ แล้วก็มีการ์ดสุ่มหลังกล่องได้อะไรก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าเราได้ทำการเปิดไปอย่างจุใจแล้วอ่ะ เรามาเริ่มการรีวิวเลยดีกว่าครับ การ์ดที่เป็น สิบสอง นักกษัตริย์เนี่ยถึง สอง ใบด้วยกันนะครับ ก็คือเป็นอ่าปีจอกันแล้วสึกอีกปีหนึ่งน่าจะเป็นปีอะไรวะ ปีที่มันปีหมูอะปีอะไรวะอ่ะช่างมันเถอะครับ เรามาดูความสามารถใบแรกกันดีกว่ากับ สิบสอง จากพระเทพแห่งปีจอกรีด็อกส์นะครับ เขาบอกว่าไอ้ตัวเนี้ยเมื่อตีทำการ seal นะครับ ก็คือเอา soul core วางไว้ที่ life นั่นแหละ แล้วก็เมื่อระหว่าง seal นะครับ เมื่อเมื่อสปิริตเนี้ยโจมตีเนี่ยความสามารถ plunder นะครับ ดูการ์ดดูการ์ดในมือของคู่แข่งทั้งหมดนะครับ เลือกทิ้งการ์ด magic จากที่ดูนั้นหนึ่งใบนะครับ เราสามารถทำให้เอฟเฟกต์ main main หรือ flash เนี่ยของการ์ด magic นั้นทำงานโดยไม่ต้องจ่ายค่า cost ได้ แล้วก็เลเวลสามนะครับ attack step ของผู้เล่นทุกคน turn ละไม่เกิน สาม ครั้งนะครับ เมื่อมือของคู่แข่งเนี่ยลดลงฟื้นสภาพสปิริตจากกพรรดิเทพหรือว่าสิบมงกุฎของเราได้หนึ่งใบ ก็คือใส่สีฟ้าชุดนี้นะครับ มันจะมีแบ่งแยกออกมา เป็นเขาเรียกว่าเป็นการเล่นเป็นการ dis มือเป็นการทิ้งมือฝ่ายตรงข้ามนะครับอ่ะก็จะมีความสามารถประมาณนี้ ก็เป็นความสามารถที่เก่งกาจใช้ได้เลยนะครับ ชิมาคุมานะครับผมอันนี้เป็นคอสสามเรื่องหนึ่งกับสองนะครับเขาบอกว่าถ้ามือเราเนี่ยไม่เกินสามใบสปิริตนี้จะไม่ถูกทำลายโดยเอฟเฟกต์ของคู่แข่งอ่าก็เรียกว่าเต็มที่กันเลยทีเดียว end step ของผู้เล่นทุกคนนะครับ เมื่อผู้เล่นทุกคนเนี่ยทิ้งการ์ดในมือเราจะจนกระทั่งเหลือไม่เกินสามใบโดยคู่แข่งเลือกทิ้งก่อนเรานะก็คือเป็นตัวจำกัดเหมือนแหละจะบอกว่าสีฟ้าชุดนี้จะเน้นการเล่นแบบก่อกวนมือของฝ่ายตรงข้ามนะครับ ก็คือมีมือเกินไม่ได้ แต่ว่าในขณะเดียวกันมือของเราก็อาจจะมีโดนจำกัดไปบ้างนะครับ เพราะฉะนั้นก็เป็น deck ที่ control ค่อนข้างน่ากลัวเลยทีเดียวอ่ะให้มาสามใบนะครับ Big Slope นะครับ อันนี้ก็บอก Start Step ของเราเนี่ย เมื่อมือเราไม่เกินสองใบนะครับนำคอวอยหนึ่งเม็ดวางบน Nexus นี้แล้วก็เลเวลสองนะครับ Main Step ของผู้เล่นทุกคนเนี่ย ถ้าเกิด Nexus นี้มี Soul Core วางอยู่นะครับ การ์ดสปิริตนี้ไอ้การ์ดสปิริตในมือของผู้เล่นทุกคนที่ไม่ใช่สีฟ้า เพียงสีเดียวจะ cost บวกหนึ่งนะครับ โอ้ เป็นบอกแล้วมันเป็นการเล่นกับมือนะครับ ให้มาหนึ่งใบนั่นเองอ่ะปลาแห่งศิลาใบหน้าขนาดยักษ์นะครับ อันนี้ให้มาสองใบ ไอ้ไม่สองใบให้มาสามใบนะครับผมขอโทษทีอ่ะ magic ครับ Purge Attack ทำลาย spirit cost ไม่เกินสี่ของคู่แข่งหนึ่งตัวนะครับ นอกจากนี้ถ้าเกิดใช้ soul core เนี่ยร่วมในการจ่ายค่า cost นะครับ สามารถไม่จ่ายค่า cost Nexus ในมือร้อยหนึ่งใบก็คือนอกจากทำลายแล้วถ้าเกิดใช้ soul core เนี่ยคุณจะสามารถได้วาง Nexus ฟรีๆซึ่ง Nexus เนี่ยมันเป็นเสน่ห์ของสีฟ้ามาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วนะครับ เรารู้กันดีอ่ะให้มาสองใบนะครับ ราชาแห่งสมิงนับพันคอสไดมอสนะครับใบนี้ให้มาสองใบ เรื่องความสามารถผมอาจจะพูดไม่ครบทุกใบนะครับ เพราะว่าหลังจากที่เราเคยลองพูดครบทุกใบแล้วเนี่ย โอ้โห คลิปยาวเหยียดนะครับผม เพราะฉะนั้นอันนี้เราจะเอาแบบ ลดลัดตัดตอนกันนิดหนึ่ง เทพมารสำริดครับ อันนี้เป็น Imaginary Brave นะครับที่มี cost ลดทั้งสีฟ้าแล้วก็สีขาวด้วยกันอ่ะ แล้วก็อ่ะเงื่อนไขการล้มร่างนะครับ ทางขวาเขาบอก cost สี่ขึ้นไปล้มร่างขวานะครับ เมื่อตีเนี่ยทิ้ง deck คู่แข่งอ่ะสามใบ ทิ้งไปบนสุดนะอ่ะแล้วก็ล้มร่างซ้าย cost สี่เหมือนกันนะครับนำสปิริต cost ไม่เกินสี่ของคู่แข่งหนึ่งใบกลับไปไว้ใต้สุด deck อ่าก็เป็นความสามารถของสีขาวนะครับ มีการแอบอิงกันเล็กน้อย Number สิบเจ็ด of Spring Love นะครับอันนี้เป็น Nexus เนาะให้มาสองใบ อ่ะนี่นักกษัตริย์อีกใบหนึ่งที่ผมบอก สิบสองจักรพรรดิแห่งปีกุล Calamity โบอาอ่ะเมื่อตี seal นะครับ ระหว่าง seal เขาบอก Stampede เมื่อสปิริตเนี้ยตีใช่ไหมโจมตีโดยเลือกสปิริตของระบุสปิริตหนึ่งตัวของคู่แข่งที่มี cost ต่ำสุดนะครับ เมื่อทำลายสปิริตที่ป้องกันเลือกระบุสปิริตของคู่แข่งที่มี cost ต่ำสุดหนึ่งตัว ให้ป้องกันเป็นใบถัดไปได้ ให้เลือกตัว cost ต่ำสุดจากที่เลือกได้ไม่นับตัวไม่รับผลนะครับ เลเวลสองใน Attack Step ของเรา เมื่อสปิริตที่ป้องกันเผ่าจักรพรรดิเทพหรือว่าสิบมงกุฎของเราเนี่ยถูกทำลายสูญสลายทิ้งไปบนสุดของคู่แข่งแปดใบนะครับอ่า ก็คือมันจะมีเป็นการ แยกเป็นการเล่นกับมือกับเป็นการเอ่อ เล่นกับ deck อะและการอาแบบกว้างๆเลยนะเออก็อีสองอันนี้ก็คือสามารถเอาไปจัดรวมกันได้หรือว่า สามารถเอาไปจัดแยกกันเพื่อให้มันมีความเด่นของตัวเองได้นะครับผมอ่ะ เทพปกป้องรักษาวิชูเทนนะครับ อันนี้ก็เป็นวิญญาณนักรบสามารถเอาไปเสริมของพวกอ่าของภาค Burning Soul พวกเหล่าเซนจูอะไรได้นะครับ ประมาณนี้ เป็น Soul Burst ด้วยนะ Gunner อัสกี้นะครับ เห็นไหมมันมีการสีเขียวเข้ามาด้วย จะบอกว่ามันไม่ใช่ deck แค่เฉพาะสีฟ้าอย่างเดียวนะครับ เพราะว่าเขาจัดมาให้เราเล่นได้อย่างสะดวก ซึ่งสีเขียวตรงนี้มันจะมีการ support สีฟ้าเห็นไหมอย่างเช่นบอกว่า main step การที่ได้รับ gem ฟ้าเพิ่มหนึ่งเพิ่มหนึ่งเม็ดนะครับ แล้วก็ให้มาสามใบด้วยกัน มาถึงเอ่อคิวของสีเขียวใบที่สองของเรานะครับกับ ทหารลำดับที่ สี่สิบเจ็ด Perseus เอ่อ Puser Bosoy นะครับผมให้มาให้มาสามใบด้วยกันอ่ะ Twin H Buteria สีและ gem ของสปิริตนี้จะถือว่าเป็นสีเขียวด้วยอ่ะ เลเวลหนึ่งกับสองนะครับการ์ด magic ทั้งหมดในมือของผู้เล่นทุกคนเนี่ยจะ cost บวกสามเรียกว่าปวดมือกันสนุกเลยทีเดียว เลเวลสองนะครับ เมื่อสปิริตเนี้ยถูกทำลายโดยคู่แข่งนะครับ สามารถเสื่อมสภาพสปิริตสิบมงกุฎของเราหนึ่งตัว เพื่อให้สปิริตนี้จะยังอยู่ในรูป บน field เนี่ยในรูปแบบ เสื่อมสภาพได้นะครับผมให้มาสองใบก็มีความสำคัญอ่าน้องหมาอีกแล้วนะครับผม ทหารลำดับที่ สิบเก้า Twin H Beagle นะครับ เมื่อตัวนี้เลเวลหนึ่งสามเมื่อตัวนี้ตีหรืออัญเชิญนะครับผมทำลายสปิริต cost ไม่เกินห้าของคู่แข่งหนึ่งตัว แล้วก็มี rush gem เขียวนะครับเพราะว่าถ้าเกิดมี gem เขียวหนึ่งอันเนี่ยนำคอวอยหนึ่งเม็ดวางบนสปิริตนี้ ถ้าเกิดมีสองอัน นำสปิริตรูปแบบเสื่อมสภาพของคู่แข่งหนึ่งตัวนะครับกลับไปไว้ใต้ deck แล้วก็เลเวลสองกับสามตัวมันเป็นสีเขียวด้วย สีกระเจมเลยนะ คุณพลลำดับที่ สี่สิบเจ็ด โดบด็อกนะครับ เป็นโซเบิร์ส อ่ะ Imagine Mary Mave เทพมารคำรามนะไพ่มาสามใบ Number สิบเอ็ด Support Celebration นะครับ อันนี้เป็น Nexus ที่เป็นฟ้ากับเขียว ให้มาสองใบนะครับผม กรีอะไรวะเนี่ยกรีดีเจสนะครับผม ถ้าสปิริตสีฟ้าเผ่าจักรวรรดิเทพของเราตีอยู่นะครับ การ์ด magic นี้ในมือจะถือว่าเป็น cost สี่นะครับผม ทำลายเอ่อแฟดทำลายสปิริตหรือ ultimate cost ไม่เกินหกของคู่แข่งหนึ่งตัว ถ้าเกิดเรา seal อยู่เนี่ยสปิริตหรือ ultimate คู่แข่งถูกทำลายด้วยความสามารถนี้นะครับ คู่แข่งจะต้องทิ้งการ์ดบนมือของตัวเองหนึ่งใบ อ่ะ ก็ถือว่า cost หกก็เยอะใช้ได้แต่ว่า มีมาก็มีลดก็เยอะอยู่ อ่ะ อันนี้เป็นนักกษัตริย์ อ่า นักกษัตริย์ปีจอนะครับให้มาสองใบเนาะ เป็นฟอยล์หนึ่งใบแล้วก็หนึ่งใบ แล้วก็อันนี้ครับผม เด็กลำดับที่หกสิบ Calamity อูรีนะครับผม main เขาบอกเป็น Accel เนี่ย cost สี่ลดสองนะครับผมลดฟ้าสอง สามารถแสดงบรรสุดเราเนี่ยสามใบได้เพื่อ นำการ์ดเอ่อ Brave เผ่า Imagine หนึ่งใบจากที่และการ์ดสปิริตเผ่าจักรวรรดิเทพหรือสิบมงกุฎหนึ่งใบครับจากที่แสดงนั้นเพิ่มขึ้นมือการ์ดที่เหลือให้ทิ้งนะครับผม หลังจากเอฟเฟกต์นี้ทำงานเนี่ยการ์ดนี้จะไปอยู่นอกมือก็เป็นความสามารถของ Accel เนาะ แต่ก็เลเวลหนึ่งกับสองนะครับเมื่อถูกอัญเชิญเนี่ยอัญเชิญ เมื่อถูกอัญเชิญนะอัญเชิญจากนอกมือนะครับผมสามารถอัญเชิญไม่จ่าย cost การ์ด Brave เผ่า Imagine ในมือได้หนึ่งใบอ่ะ ก็คือ Excel ความคุ้มค่าของมันอ่ะให้มาสามใบ ต่อไปนะครับเป็นการ์ดเสริมที่อยู่หลังกล่องกันบ้างดีกว่า ว่ามันจะมีอะไรกันบ้าง อ่ะ หน่วยกองทหารพลทหารซากะเป็นเผ่าสมิงหัวนะครับ ก็คือเอาไว้ส่วนใหญ่ในการ์ดข้างหลังถ้าเกิดเราไม่ได้มาใช้กับ deck นี้นะครับก็จะเป็นการเอาไปเสริมกับ ของเก่าๆเมื่อภาคก่อนหรือเป็นการ์ดฮิต meta ในอดีตนะครับ ประมาณนี้ใจความสำคัญของมัน คิเมไรออน เทพมารฉลามนะครับผม Ocean Energy นะเขาบอกว่าใน turn นี้สปิริตเราหนึ่งตัว บี บวกสามพันนะครับ นอกจากนี้ เมื่อมือเรามีศูนย์ใบนะครับ เราสามารถจั่วการ์ดสามใบได้ด้วย หลังจากนั้นเราทิ้งการ์ดบนมือเราหนึ่งใบอ่ะก็คือดีอยู่เหมือนกัน สัตว์แปลกประหลาดลำดับที่สิบแปด Twin Head Lion นะครับ สัตว์ดีเดือดแห่งลำดับที่สิบ Grit Crush นี่เป็น Imagine Brave สีขาว เทพมารหัวโขก <laughs> ชื่อแปลกๆ สัตว์ดีเดือดลำดับที่สี่ Drill Side Crusher นะครับผมเขาบอกว่าว่าตัวนี้ตีนะครับทำลาย spirit ultimate เนี่ย cost ต่ำสุดของคู่แข่งหนึ่งตัว ต่อ cost หนึ่ง cost ที่ spirit ultimate ของคู่แข่งตัวใบนะครับ ทิ้งการ์ดบนสุดของคู่แข่งหนึ่งใบ แล้วก็ระหว่างที่ seal นะครับ gem เอ่อ attack step ของเราระหว่าง seal นะครับ gem และเอ่อ gem ของสปิริตเผ่าอันเอ่อสปิริต ultimate เผ่าครามดีเดือดทั้งหมดของเราเนี่ยจะกลายเป็น gem ฟ้าสองเม็ดนะครับผม ก็คือไวรัสคอได้เลย แม่ทัพทะเลนรก Squishman General Number สามสิบหก Virtus Island ผู้กล้ายักษ์เพอร์ซิอุสอันนี้เป็นใบ revival นะครับผมก็เป็น Soul Burst หลังจาก เมื่อสปิริตกับ Brave ถูกอัญเชิญของการทำงานนะครับต่อจำนวน Nexus ของเราหนึ่งใบเนี่ยทำลายสปิริตของคู่แข่งหนึ่งตัวนะครับถ้าเกิดใบนี้ถูกใช้ถูกสั่งใช้จากบนมือเนี่ย ต่อจำนวน Nexus ของเราหนึ่งใบครับทำลายสปิริตหรือว่า ultimate ของคู่แข่งหนึ่งตัวแทนนะครับหลังจากเอฟนี้ทำงานอัญเชิญมาจ่าย cost แล้วก็มีเมื่อตี Assault สามนั่นเอง ถ้าคือถ้าเกิดใครคิดถึงการอยากเล่นการ Nexus เนี่ย แบบ original สีฟ้าเลยก็คือต้องซื้อสามกล่องเพื่อเอาหลังกล่องมานี่แหละไปเสิร์ฟนะครับผม เอ็นฟารัสฟัสนะครับผม ซีเซนาบดีแห่งทะเลนรกจินจินจีมาโจนะครับผม พานยักษ์โอไรออนนะครับใบนี้เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นใบที่ดีจริงๆเลยนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราไม่สามารถเราเอาชนะเขาด้วย life ได้เนี่ยหรือว่าเราทำอะไรได้เราโม่ได้เข้าไปครับเพราะตัวเนี้ยมันลงโม่สิบสองใบและมีความสามารถ Excel ข้างล่างอีกโอ้โคตรขี้โกง เรือรบโบราณที่ยังสร้างไม่เสร็จใบเรือนะครับผม อัศวินมังกรเทพมารกรันเดียทำไมมันถึงมาอยู่ใน deck นี้นะครับเดี๋ยวดูความสามารถมันกัน เมื่อ Brave เผ่าอิมจินนะถูกถูกอัญเชิญเนี่ยสามารถเชิญเมื่อจ่าย cost การสปิริตนี้เราแท้เราได้โอ้โหก็เยี่ยมเยี่ยมนะ เมื่อสปิริตนี้ตีนะครับเมื่อสปิริตนี้รวมร่างอยู่กับ Brave เผ่าอิมจินเนี่ย ทำลาย spirit cost ไม่เกินเอ่อที่มีคอวางตั้งแต่สามเมตรขึ้นมาคู่แข่งหนึ่งตัวโอ้ยอดเยี่ยมนะครับผม ก็คือการที่คุณใส่สีม่วงมานี้มันไม่ได้เป็นปัญหาเลยเพราะ Imagine Brave เราเนี่ย cost น้อยอยู่แล้วซองรอนะครับจั่วสามจากนั้นทิ้งการ์ดมือสองใบแล้วก็แฟต หนึ่งสปิริตหนึ่งตัว วี พี บวก สามพัน หมดแล้ว อ่ะครับผมเราจับหลังจากที่เราได้ทำการรีวิวอย่างยาวนานเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับผมก็ต้องบอกว่ากล่องนี้มันวางจำหน่ายแล้วไปสักพักหนึ่งแล้วล่ะอ่าเพราะว่าผม เว้นช่วงการรีวิวมาประมาณนึงนะครับผม ก็กล่องราคาละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับขึ้นราคาจากเดิมจากหนึ่งร้อยสามสิบห้าบาทมาแต่ว่าถามว่ามีความคุ้มไหมก็คือยังยืนยันคำเดิมว่ามันคุ้มครับเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยต้องซื้อสามกล่องเนี่ยกล่องร้อยสามสิบห้าถ้าเกิดเอาตีเรียกกลมๆก็เกือบเกือบสี่ร้อยบาทนะเออแต่เดี๋ยวนี้มันแค่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทมันก็มันก็ได้เลยอ่ะมันก็ซื้อแล้วมันเล่นได้เลยก็มันก็หมายความว่ามันเหมือนถูกลงป่ะเออถ้าเกิดคุณจะเล่นแค่การ์ดภาคใหม่ถ้าเกิดคุณอยากได้การ์ดภาคเก่าคุณก็อาจจะต้อง ซื้อนิดหน่อยเออถ้าเกิดเป็นผู้เล่นใหม่อย่างเงี้ยคุณคงไม่รีบมาซื้อหรอกก็แค่กล่องเดียวก็จบแหละเออประมาณนี้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ ก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์ให้ด้วยก็ดีนะครับผมแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย แล้วเจอกัน